สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อ ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจังไปยืนพันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ทำด้วยความห่วงใย
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของมีสิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
อีสานเอ้ย สอนเด สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินช่อฝนรินน้ำเชิงนา นกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูคลุกอะไรเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับได้กรุณานะครับเพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะครับด้านเวทีนะครับขอเชิญครับ ครับนางรำนะครับเดินด้านหน้าเวทีเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำพิธีเปิดนะครับโครงการ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อ ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจัง ไปยืนพันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินลูกลุอะไรเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
อีสาน
เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ สาม เพื่อเป็นโอกาสในการสร้างความรักจากความกตัญญูความเอื้ออาทร ความเคารพซึ่งกันและกัน ตามงานประเพณีร่วมกัน โดยในปีนี้ เทศบาลตำบลบ้านเหลื่อม ได้จัดให้มีกิจกรรมในงานประเพณีคือ หนึ่ง ขบวนแห่งานประเพณีสงกรานต์ของชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง หก ชุมชน สอง กิจกรรมการแข่งขันเก้าอี้ดนตรี สาม กิจกรรมการแข่งขันหัวเราะ สี่ กิจกรรมการแข่งขันวิ่งผลัดอุ้มลูกโป่ง
งานส่งเสริมกิจกรรมจัดงานประเพณีวันสงกรานต์เทศบาลตำบลบ้านเหลื่อมในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณีครั้งนี้เห็นได้ว่า ทุกๆองค์กรในภาครัฐ เอกชนและประชาชนในท้องถิ่นต่างๆร่วมมือร่วมใจในการจัดงานครั้งนี้
ขอซาวด้วยนะครับ เริ่ม ตายมันเนี่ยเก้าอี้หักแล้วมันเนี่ย ได้ยัง อ้าวคัดออก ออกเป็นคู่เดียวมันเนี่ย เอาเปลี่ยนเก้าอี้หน่อยเปลี่ยนเก้าอี้หน่อยครับเก้าอี้ขาหัก ได้บ่ได้ อ่ะครับยาวไปยาวไป ห่างห่างเก้าอี้ห่างห่างเก้าอี้หน่อย อ่าได้หรือยังอ่ะคัดออกสองเอาเก้าอี้ออกสอง ผู้เล่นของหกคนเก้าอี้เหลือสี่ตัว ได้บ่ได้บ่ เอาเอาเก้าอี้ออกสองตัว อ่าเดินดีมาก อ่ายาวไปยาวไป อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ยเก้าอี้ตัวเดียวนั่งสามคนมาเนี่ย อ้าว ได้ยังได้ไหม อ้าวเคลียร์กัน อ่ะสองคนสุดท้ายเหลือเก้าอี้ตัวเดียว อ่ะเดินดีมาก อ่ะยาวไปยาวไป กติกาเมื่อกี้ยกมือเอาไหม ว่าให้ดึงเก้าอี้ไหม อ่ะเก้าอี้มา ว่าให้ดึงเก้าอี้เด้อ ผู้ใดนั่งเกณฑ์หาผู้นั้นได้ เอาเบิ้งเจ้าหน้าที่ เบิ้งเจ้าหน้าที่ อันนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เฮ็ดแบบนี้เด้ออุ้มจังสิ บ่ให้หอบ เอาใส่อุ้งแขนนี่ครับเด้อ ถ้าคุณเข้าใจว่า เว่ายากนี่แหละเด็กน้อยก็ได้ ไล่หมาให้ข่อยแน่ๆ ระวัง พุ่นล่ะแข็งคือดื้อวันนี้ เอามาแล้วมานอนเปลี่ยนไม้นะฮะอย่ามีออกไปนะจะเป็นต่อไปฮะ เอาไม้ชุดท้ายไม้ชุดท้ายเปลี่ยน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  อะไรจะพร้อมกัน อันนี้ก่อน อ้าวคนสุดท้ายเข้าเส้นชัยไป เอาหัวแบบนี้ก่อน พวกเจ้าให้คอยคำเนี่ยยังคำอ่ะ แล้วแล้ว จะหัวไป เนี่ย หัวอะไรที่เอาหลอดกันแล้ว จะมือปิดปากมันสิ เออ เออ ไหนเพื่อดัน สม
อีสานเอ้ย สอน สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสานเอ้ย สอน สอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นออีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของมีสิบสอ ของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินทอฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกมาสนุกเหลือเกินลูกลุกอะไรเพลิดเพลิน อีสานนา อีสาน สอน สอนแค่นอสอนแค่นอสอนแค่นอละสอนแค่ นอ อีสานสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของมีสิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ
มีมันชักเลยไม่เห็นเลย ฮะ อยู่นี่มันล่มหงายท้องเลย ว่าก็มีไหนสองคนโอ้ยนี่เป็นไรวะ
One two one two three.
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านประธานนะครับ เพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะครับด้านเวทีนะครับเชิญครับ